เรื่องนี้ไปดูเหตุกระหนอลหม่านคอขาดบาดตายบนรถแท็กซี่
สวัสดีค่ะ ชื่อทันชนกเจบงนะคะ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการศูนย์บริการแห่งหนึ่งค่ะ ท้องเสีย
คุณพยาบาลกับเพื่อนรักขึ้นแท็กซี่กำลังจะไปธุระกันครับแต่ว่ารถติดหนักมากไม่ขยับเลยครับโอ้ยนี่รอตั้งนานแล้วติดมาสี่ไฟแดงแล้วเนี่ยเรื่องก็มาครับ
อุ้ยอุ้ย อะไรแก มันมาแล้วแก อะไรมา
ไม่ได้มาแต่เรื่องครับอุจจาระมาด้วยฮะเอออะฮะโอ้เอามาปวดบนรถตอนรถติดโอ้โหสุดทรมานเลยไปไหนก็ไม่ได้ทนหน่อยอะ
โอ้ยโอ้ยใจเย็น พี่ทำไมรถติดอย่างนี้อ่ะ
โอ้ยช่วงนี้รถก็ติดอย่างนี้แหละน้อง
พี่ขับให้เร็วหน่อยสิ
โอ้โหจะเร็วได้ไงรถมันติด
โอ้ถ้าพี่ช้าพี่ช้าพี่จะเดือดร้อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดือดร้อนอะไร
โอ้ยหนูปวด
ฮะเฮ้ยน้องๆใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวจะถึงแล้วเดี๋ยวจะถึงแล้ว
ไม่ต้องถามเลยเขาปวดอุจจาระมาเร็วมามากจะออกแล้วด้วย
จะถึงได้ยังไงอ่ะพี่ รถมันติดอย่างเงี้ยฮะ พี่พี่ต้องแก้ปัญหาให้หนูนะ
โอ้ จะแก้ไงแล้วก็รถมันติดทนหน่อยทนหน่อยทนหน่อย
โอ้ยทำไงล่ะเนี่ย
โอ๊ย
โอ้โหกลิ่นกลิ่นเสียงมาแล้วกลิ่นมาด้วย
ต้องทนนะเฮ้ยทนหน่อยทนหน่อยรถมันติด
ทนทนไว้โอ้โหในรถนี้เกิดเรื่องแบบนี้จะทำยังไงล่ะแม่คุณ
แถวนี้ก็ไม่มีปั๊มเลยเนี่ย
รถติดปั๊มก็ไม่มี หนูต้องรับผิดชอบตัวเองแล้วแหละพี่ในเมื่อพี่แก้ปัญหาให้หนูไม่ได้
ฮะ แก้
หนูก็ต้องแก้เอง
แก้แก้ยังไงแก้ผ้าเหรอโอ้ยน้อง
เฮ้ยเอ็งจะทำอะไรเนี่ย
ในรถไงพี่
บ้าบอทำได้ไง
จะบ้าเหรอ
โอ๊ย
นี่ผู้ชายนะเนี่ยเอ็งจะมาทำยังไงอย่างนี้เหรอเป็นสาวเป็นแซ่เพื่อนก็นั่งหัวโดนนะ
หนูไม่สนหนูไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยจะบ้าเหรอมันเลอะรถ
เออ
ไม่ละหนูมีถุงหนูมีถุง
ฮะ มีถุงก็ไม่ได้มั้ง
เฮ้ยไม่ได้นะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ที่สำคัญมันจะเลอะ
ในรถนะเว้ย
หนูไม่ไหวแล้ว
จริงว่ะมันเออจริงสดสดร้อนร้อนเลยเฮ้ยน้อง
มันไม่ใช่เกิดขึ้น
ทำนี้ก็ได้เหรอ
มันไม่ใช่เรื่องจริงเราฝันไปเราฝันไป
ไม่น่าไม่น่าเชื่อ โอ้โหเออเหมือนฝันละเรื่องนี้จะเป็นจริงได้ไงโอ้ย
ไม่ไม่ เสร็จแล้วใช่ไหม
เดี๋ยว
อะไร
ยังมีเฟสสองยังมีเฟสสอง
ฮะ ถึงกับมีเฟสสอง โอ้โหคนอีกสองคนในรถนี่คงคิดนะมันเกิดขึ้นได้ไงเนี่ยมันไม่อยากเชื่อตาตัวเองเลยเนาะ
นี่จะเสร็จหรือยังเนี่ย
โอ้โหกลิ่น
ยัง พี่จะเอาให้หมดตรงนี้เลยเหรอเออถ้าเอาไว้เดี๋ยวมันก็มาอีกอ่ะไหนๆมันก็ไหนๆแล้วแกจะมากจะน้อยมันก็เหม็นเท่ากันแหละ
จริงดิคิดงี้จริงดิ
เฮ้ยเลอะเปล่าเลอะเปล่า
ไม่เลอะไม่เลอะพี่หนูระวังอยู่หนูกะระยะได้
กะระยะได้ด้วยโอ้โหแม่เซียนเหยียบเออ
แกแกหยิบทิชชู่ให้หน่อยเร็ว ฉันมีในกระเป๋าอะทิชชู่เปียกแกหยิบให้หน่อยเอ้าเร็วเร็ว
นั่นเห็นอุปกรณ์มันพร้อมซะด้วยนะเฮ้ยไปเรียนทักษะแบบนี้มาจากไหนเนี่ย
เร็วเร็ว เอาเอาเฮ้ยแกไม่พอเอามาอีกเอามาอีกเดี๋ยวมันเลอะรถเขา
โอ้โหโอ้โหโอ้ยเติมเติมเติมหน่อยเติมหน่อย
แก เอามาอีก พี่ไม่เลอะแน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนะหนูไม่ให้เลอะหรอกไม่เปื้อนเลย เรียบร้อยแล้วนี่
ยื่นให้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องมาโชว์เอาไป
เสร็จเรียบร้อยเลยน้องใจน้องนี่ทำด้วยอะไรใจได้จริงๆสามารถอุจจาระสดๆในรถกลางสี่แยกท่ามกลางคนขับแท็กซี่และเพื่อนรักคุณพระใจน้องได้จริงๆ
ยัง เอาให้หมดตรงนี้เลยเหรอเออถ้าเอาไว้เดี๋ยวมันก็มาอีกอ่ะไหนๆมันก็ไหนๆแล้วแกจะมากจะน้อยมันก็เหม็นเท่ากันแหละ
เฮ้ยเลอะเปล่าเลอะเปล่า
ไม่เลอะไม่เลอะพี่หนูระวังอยู่หนูกะระยะได้เฮ้ยแกแกหยิบทิชชู่ให้หน่อยเร็วฉันไม่มีฉันมีในกระเป๋าอะทิชชู่เปียกแกหยิบให้หน่อยเอ้าเร็วเร็ว เร็วเร็วเอามาเร็วเร็วไม่เลอะแน่นอนเอาเอาเฮ้ยแกไม่พอเอามาอีกเอามาอีกเดี๋ยวมันเลอะรถเขา แกเอามาอีก เรียบร้อยแล้วนี่
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องมาโชว์เอาไป
ปวดท้องขึ้นมาบอกแท็กซี่ว่าพี่หนูปวดท้องแท็กซี่ก็บอกว่ารออีกแป๊บนึงเพราะตอนนั้นติดกลางไฟแดงตำแหน่งนั้นอะมันไม่มีห้องน้ำแน่นอนพี่หนูทนไม่ไหวแล้วขอหนูปล่อยในรถพี่ถ้าพี่ไม่ให้หนูปล่อยก็คือรถพี่ก็จะเลอะหยิบถุงพลาสติกขึ้นมาก็เลยทอนนะคะเพราะทนไม่ไหวแล้วแล้วก็ถ่ายในถุงนั่นเลยหลังจากถ่ายเสร็จในแท็กซี่ตอนนั้นก็คือกลิ่นท้องเสียมันก็จะเหม็นนะคะ แท็กซี่ตกใจเขาก็ทำหน้าเหมือนแบบจะอ้วกจะแบบ อย่างเงี้ยแท็กซี่ไม่เปื้อนเลยค่ะเพราะว่าก็เตรียมอุปกรณ์ไปทั้งที่เช็ด กระดาษทิชชู่เตรียมพร้อมมาพอดีค่ะ
เข้าใจนะเรื่องอุจจาระปัสสาวะเนี่ยมันทนกันไม่ค่อยจะได้ แต่บนแท็กซี่สดๆเนี่ยก็เกินไป
ขอขอบคุณคุณทันชนกใจวงพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการศูนย์บริการสาธารณสุขแห่งหนึ่งเจ้าของเรื่องอุจจาระบนรถแท็กซี่